What we do here is go back, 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 back.
Otis.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้นัดมีรถ L4018 นะครับมารีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับพาชมการทำงานก่อนนะครับ แล้วก็ถึงดูนะครับ สภาพรอบคันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปกันเลย รถคันนี้แน่นๆนะครับใส่สปริงซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 2,372 ชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับรอเล่ม 60 วันทำการนะครับพวงมาลัยเบานะครับ ดูเกียร์หน้าครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 430,000 บาทเราไม่ขายนะครับ เราขายแค่ 400,000 บาทนะครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ตรวจเช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ เก็บสีคันล่างนะครับ เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เช็คพร้อมใช้เลยนะครับ โฟวินนะครับ ตัวนี้เป็นรถ 40 แรงม้าครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็น 3 สูบโฟวิลนะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นรถที่สามารถลงได้ก็ได้นะครับทำนาก็ดีนะครับ แรงมากๆนะครับ เฟืองท้ายเงียบมากๆครับตัวนี้นะเฟืองท้ายเงียบมากๆนะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับสองเพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เกียร์เป็น synchron shuttle นะครับ เราสามารถเข้าเกียร์ได้นะครับ โดยที่รถไม่ต้องหยุดจอดนะครับ แบบนี้นะครับ เราสับเกียร์ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะดันไปนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งจองออนไลน์มาได้นะครับ ตัวนี้ 40 แรงม้านะครับ แรงดีมากๆนะครับ วันนี้เราจะรีวิว 2 คันนะครับ มี 50 นะครับ เดี๋ยวลงเป็นคลิปวันพรุ่งนี้นะครับ ทีนี้ก็ จะชนต่อนะครับ ให้ดูนะครับ ระบบโฟวินต่างๆ ดูระบบคลัตช์นะครับ แล้วก็จะต่อเกียร์ให้ดูนะครับ นะครับ แรงมากๆนะครับ ทีนี้ผมจะวิ่งต่อเกียร์นะครับโดยใช้เกียร์1นะครับ 1 2 3 4เบรกดีครับ เบรกแน่นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ระบบยกนะครับ ต่างๆนะครับพวงมาลัยเบานะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ สมบูรณ์นะครับ ปั๊มหางนะครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ ทีนี้มาดู PTO ปั่นท้ายนะครับ ตัวนี้ PTO ปั่นมี 2 รอบนะครับ มีรอบ 540 นะครับ แล้วก็รอบ 750 นะครับ โอเคนะครับ ดูทีนี้ดูไมล์ชั่วโมงการทำงานนะครับ ความร้อนนะครับ เข็มเกรน้ำมันนะครับ ขึ้นปกติทั้งหมดนะครับ ใช้งานนะครับ 2,372 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ได้ตัดท่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ ลูกหมาก 430,000ไม่ขายนะครับ ตัวนี้ปรับสภาพพร้อมใช้ขาย 400,000นะครับ แถมท่อซิ่งให้พร้อมนะครับ ราวสแตนเลสนะครับ มาดูนะครับ ลูกปืนล้อแน่นๆนะครับ ทีนี้ก็ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็น daytime running แล้วนะครับ มีไฟอยู่ข้างๆนะครับ ไฟ LED นะครับ daylight นะครับ รีวิวรถนะครับ ร้านเราต้องชัดเจนนะครับเผื่อลูกค้าทางไกลนะครับ ชอบติดตามในรีวิวติดตามในผลงานนะครับ ก็ชัดเจนทุกคันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ <coughs> เฟืองเกียร์ไม่หอนนะครับ ตัวนี้ แน่นๆเลยครับรถสวยมากๆนะครับ สีเครื่องนะครับ สีเดิมๆนะครับ มาดูเครื่องยนต์ก่อน ไม่ไอนะครับ โฟกัสไปเลยนะครับ ไม่มีไอออกระบายนะครับ สีเครื่องยนต์นะครับ สีเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับหลักๆเลยนะครับ นัดก็มีการนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ปรับสภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บในด้านของลูกปืนล้อนะครับ ที่มันแน่นนะครับ ตรวจเช็คลูกหมากนะครับ ซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ กองโซล่ากองไฮดรอลิกนะครับ เช็คระบบจุดรั่วซึมต่างๆนะครับ แล้วก็โซ่แขนท้ายหลังนะครับ สามารถปรับตั้งได้ทั้งหมดนะครับ มาดูแขนท้ายด้านหลังนะครับ หรือว่าระบบไฟต่างๆนะครับ เราเช็คให้พร้อมใช้นะครับ มีรางเครื่องมือให้ครบนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ จะได้เป็นผาน5นะครับผาน5นะครับ ดูเพลา PTO นะครับ ยังเต็มๆเลยนะครับเพลา PTO เต็มเลยนะครับ ผาน5ใบนะครับ เป็นผานพวนนะครับ DH225 E Pro นะครับ ตัวนี้ผานไถเข้าลึกดีมากนะครับ ผมลองไถให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ไถไม่เป๋นะครับ ไม่เป๋เพราะว่าหางก็ตั้งดีแล้วนะครับ มาดูฝั่งซ้ายมือของตัวรถนะครับ ก็เราก็เก็บนะครับสีคันล่างนะครับ สีที่เห็นสีหัวนี่คือสีเดิมนะครับ แผ่นหลังคาก็มีแตกนิดหน่อยนะครับ ตามมุมนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ ราคา 400,000 บาทนะครับ ไม่ได้รวมเปลี่ยนแผงหลังคา ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ